ทำความสะอาดครับ โอ้ยหกตัว วันนี้พามาดูความวุ่นวาย นี่ตัวแม่ ส้มจี๊ด แต่เนี้ยไทเกอร์ ชาบูไม่รู้อยู่ไหน ทำความสะอาดบ้านให้ให้แมวก่อนครับ ไม่ได้เปลี่ยนทรายหลายวัน นี่เลย ทำหมันไม่ทัน มีลูกๆมาอีกหกอ้าวทำอะไรอะ no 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 มันชอบข้า นี่ สาวๆ เนี่ยพอ พอเปลี่ยนทรายใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ครับไม่ได้เปลี่ยนทรายให้หลายวันแล้ว วันนี้ผม <laughs> ทำความสะอาดบ้านจริงๆนี่เป็นครัวนะครับพี่ๆนี่เป็นครัว แต่ตอนนี้มีสมาชิกเยอะเหลือเกิน แม่นี่ทำหมันแล้วทั้งหมดหกตัว นี่ คุณแม่อันไหน เหมือนกันหมดเลย นี่คุณแม่ ส้มจี๊ด ส้มจี๊ด อันนี้แม่ทำหมันแล้ว เหลือเนี่ยสาวๆสามตัว อันนี้สองหนุ่ม ชาบูแล้วก็ไทเกอร์ <laughs> วันนี้รีวิวรีวิวทำความสะอาด บ้านแมวจริงๆเป็นบ้านคน แต่ตอนนี้โดนแมวยึดไปแล้ว เดี๋ยวทำความสะอาดต่อก่อนนี่ก็เปลี่ยนทรายใหม่ นี่นะฮะก็เตรียมไว้ให้ก็ทรายก็เป็นทรายใหม่เขาจะ เขาจะชอบมากเขาจะกระปี้กระเป๋า เขาจะชอบที่เป็นทรายใหม่ อันนี้จะเป็น อันนี้ตัวผู้จะอยู่ในนี้เพราะว่า คือไม่ได้ทำหมันถ้ามันเยอะกว่านี้ก็คงไม่ไหวครับเนี่ย วางแผนผิด ได้ตัวแม่มาแล้วทำหมันไม่ทัน นะครับ ผมก็จะทำความสะอาดให้ตลอด ดูแมวสิ อยู่ดีกว่าคนอีกโอ้ ก็จะมีที่สำหรับ ขี้ที่ขี้ที่เยี่ยวนะครับสำหรับน้องแมว เราก็จะเปลี่ยนทรายให้ตลอดนะครับเนี่ยก็จะมีที่ให้เขาปีน กะจะแบ่ง เพื่อนๆเลี้ยงอยู่แต่ว่ามันโตแล้ว นี่นะฮะ ก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่ให้ ทุกอาทิตย์ อันนี้จะเป็นของไทเกอร์แล้วก็ชาบู คือแมวตัวผู้ <laughs> นี่นะฮะ ข้างในก็จะเป็นก็จะมีขอนไม้สำหรับให้เขาบางทีแมวพวกนี้มัน มันต้องการใช้เล็บใช่ไหมเล็บมันเหมือนผมไม่แน่ใจนะ แต่เห็นแมวชอบ เนี่ยนะฮะ ด้านในแต่ก่อนเป็นครัวมันจะขึ้นเล่นอย่างนี้ตลอด มี โอเค ก็จะเปลี่ยนน้ำให้ใหม่ตลอด เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออก นี่นะฮะ ก็จะพาดู <laughs> ครอบครัวแมวมีหกตัว อันนี้เป็นส้มจี๊ดแม่ ในลูกสาวนะ ลูกสาวของส้มจี๊ด ตัวผู้สองเขาจะทำความสะอาดอยู่ตลอด นะครับ เพราะว่ามันเหม็น เหม็นพวกขี้พวกเยี่ยวอะไรพวกนี้ก็ต้อง เปลี่ยนให้ตลอดนะครับ นี่นี่เลย นี่ก็จะอยู่แบบนี้ นี้ครับ ตัวผู้สองตัวก็เอาเขาไปอยู่ข้างใน เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหมัน เพราะจริงๆตอนนี้กำลัง ตามข่าวอยู่ว่าร้อยเอ็ดเนี่ย นะครับ ก็คือตรงของปศุสัตว์ใช่ไหมผมเคยไปทำแล้วรอบนึง นะครับ ถ้าเขาเปิดก็จะไปทำหมันตัวเมียเนี่ยสามตัว เพราะว่าตัวแม่ทำแล้ว นะครับทำความสะอาดเสร็จแล้ว วันนี้พามาดู พามาดูน้องแมวนะครับ เปลี่ยนน้ำให้ใหม่ เปลี่ยนทราย แล้วก็มีอาหารนะครับทำความสะอาดกรง เนี่ยสองตัวก็จะอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ เช้าเช้า สองสามวันทีก็จะปล่อย ให้ไปวิ่งเล่นข้างนอก เพราะผมรู้สึกว่ามันจะกินหญ้าด้วย อันนี้สาวๆมาแล้ว มา เนี่ยสองสาว นี่แม่ส้มจี๊ด ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นที่อยู่แมวไปแล้ว เอ้ย กว่าจะเสร็จ น้ำเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ โอเค อยู่ในนี้ก่อนเด็กๆ วุ่นวายไม่ได้ อันนี้ตัวจะขึ้นอย่างนี้นะ <laughs> ไปส้มจี๊ดอยู่นี่แหละ โอเคครับ เดี๋ยว ก็จะมาให้ดูชีวิต <laughs> หนึ่งแม่ แล้วก็สามสาว นี่ลูกสาวสาม จิ๊ด สองหนุ่มเข้าไปอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้ว โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ